สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้จะแนะนำพระเครื่องที่ช่วยให้เพื่อนๆนั้นนะคะ ลดกิเลสตัณหาและความอยากลงได้อย่างชะงักเลยนะคะสำหรับปูเป้แล้วปูเป้แนะนำให้คนที่ส่วนมากแล้วว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะเป็นคนที่ชอบใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ยังไงก็ตามฝากกด Subscribe กดไลค์ถ้าชอบก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ และก็กิเลสเยอะเหลือเกินนะคะ แล้วก็วิธีที่สรรหาวิธีต่างๆนานานี้เกี่ยวกับวิธีการเก็บเงินนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเก็บด้วยเหรียญ10เหรียญแบงค์20แบงค์50แบงค์100แบงค์500แบงค์พันอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็งบ คือประหยัดและ ประหยัดก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ ก็ยังเก็บเงินไม่ได้อยู่นั่นเองนะคะปูเป้มีพระเครื่องนะคะ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือพระปิดตานั่นเองนะคะ พระปิดตาไม่ว่าจะเป็น ผงหรือว่าเป็นแบบ รูปสักการะต่างๆนะคะ พยัญหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะไปบูชามาเอาแบบ หาวัดดีๆหน่อยนะ ที่ลงและปลุกเสกมานะคะ อย่าไปเช่าตามแผงพระนะคะ หรือสนามพระอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะบางทีอ่ะเขาอาจจะยังไม่ได้ลงอะไรมา หรือบางองค์ก็เสื่อมไปแล้วนะคะ มันจะทำให้ พลังของพระเครื่องนั้นๆไม่มีนะคะ ทำไมต้องเป็นพระปิดตา คนที่เกิดวันศุกร์อ่ะ เป็นคนที่มีกิเลสเยอะนะ ชอบอะไรสวยๆงามๆ เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดนะคะ ก็พระปิดตาจะช่วยลดกิเลสนะคะ ให้เราเบาบางลง คือ อย่างว่านะพระปิดตาก็คือแบบทำให้เราแบบไม่สุรุ่ยสุร่าย แล้วก็จะไม่ซื้อของที่ตามใจตัวเอง เหมือนกับเรา จะมีอะไรที่มาสะกิดใจนะคะ ให้เราบอกว่าอย่าซื้อเลย มันไม่ดี มันเปลืองอะไรอย่างนี้ เก็บเงินไว้ทำอย่างอื่น ระหว่างที่นำ เราไปเที่ยวไปห้างไปอะไรเงี้ย พกพระปิดตาเอาไว้ จะทำให้เรานั้นไม่ค่อยได้ใช้เงินและก็สามารถเก็บเงินให้อยู่กับตัวเองได้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่เคยแขวนพระปิดตาแล้วรู้สึกว่า งกขึ้น และก็ไม่ค่อยอยากได้ของอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่จำเป็น นั่นเป็นเพราะว่าอิทธิฤทธิ์ของพระปิดตานั่นเองนะคะสำหรับใครที่ ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟังเอาไว้เป็นนิทานสนุกๆจาก Pupe ก็แล้วกันเนาะจะได้แบบว่าไม่เครียดนั้น แล้วก็จะมีวิธีการที่ว่าอย่างน้อยๆก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะคะ จะทำให้เราประหยัดขึ้นงกขึ้นได้ในยุคสถานการณ์แบบนี้นะคะ และถ้าหากว่าไม่ใช่ยุคสถานการณ์โควิดนั้นนะคะ เราก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ อธิษฐานขอพรจากท่านนะคะว่า ขอให้ลดกิเลสตัณหาลง แล้วก็ช่วยในการแบบหารายได้เพิ่มเข้ามาแนะนำให้เรารู้วิธีการหารายได้เพิ่มเติมนอกจากที่การทำงานที่เป็นอยู่นั่นเองนะคะ พระปิดตานั้นจะช่วยทำให้เรานั้น ลดกิเลสแล้วก็จะทำให้เราไม่ค่อยอยากได้ของที่ล่อตาล่อใจนะคะณขณะที่เราไปเที่ยวอยู่นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ พอที่จะเป็นแนวทางเอาไว้สำหรับคนที่ชอบซื้อของมากมายไหมคะสำหรับ Pupe แล้วนะคะ Pupe ก็คิดว่าพระปิดตานั้นเป็นสิ่งดีมากๆเลยนะคะสำหรับการที่ว่าจะช่วยทำให้ประหยัดแล้วก็ ป้องกันกิเลสตัณหาที่เราอยากได้อยากมีนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Pupe ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย